มีคนถามผมว่าพี่เอาอะไรให้หอยกิน แล้วก็อาหารหอยอ่ะมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้พาไปชมกันเลย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะมาให้ดูนี่เลย นี่คือแร่ธาตุของหอยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมจะเอามาผสมในน้ำแล้วก็เอามาผสมกับอาหารเพื่อให้หอยกินตรงๆไปเลยนะครับ อีกหนึ่งกระปุกนะครับ นี่ก็คืออาหารหอยนั่นเองนะฮะเพื่อนๆที่ผมได้มาจากมนสิริฟาร์มทั้งคู่เลยนะเพื่อนๆ ทีนี้ผมจะบอกว่าถ้าหลายๆคนหรือว่าเพื่อนๆบางท่านไม่สะดวกสั่งทางออนไลน์ใช่ไหมหรือว่าหาซื้อไม่ได้ ผมจะบอกว่าอาหารสัตว์ทุกชนิดนะครับที่เน้นสร้างโปรตีนนะมันเป็นอาหารเขาเรียกว่าลูกขุนหรือว่าลูกอ่อนนะเราไปถามร้านค้าได้เลยนะในกรณีที่จะทำเองเราก็เน้นอาหารที่มันมีโปรตีนเยอะๆไม่ว่าจะเป็นอาหารกุ้งอาหารหมูอาหารปลาต่างๆมันจะมี step ของมันอยู่นะครับเราก็เพื่อนๆก็ไปถามที่ร้าน จะเอามาแล้วให้เลยก็ได้ หรือจะเอามาบดให้มันเป็นผงแบบนี้ก็ได้นะมันมีสองกรณี ทีนี้เราจะดูก่อนว่านอกจากอาหารที่มันเร่งเนื้อแล้วใช่ไหมฮะมันก็จะมีอาหารคือสร้างเปลือกโดยเฉพาะนะฮะก็คือพวกอาหารกุ้งนะมันจะมีแยกต่างหากซึ่งเป็นในกลุ่มของเน้นสร้างเปลือกเราก็ซื้อตัวนั้นมาผสมก็ได้ ถ้าในกรณีที่เลี้ยงที่โล่งแล้วก็พื้นที่จำกัดแบบนี้นะครับเพื่อนๆบางคนเลี้ยงในบ่อหรือว่าในคลองเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเอามาซื้อมาคือหาซื้อมาแล้วให้ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือสามวันหนึ่งครั้งก็แล้วแต่เพราะว่าสารอาหารถ้าเลี้ยงในคลองหรือในบ่อเนี่ยเขาจะค่อนข้างเยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสารอาหารทั้ง โปรตีนต่างๆนะจากพืชผักที่เขากินแล้วก็แร่ธาตุนะโดยธรรมชาติแต่อย่างที่บอกแหละคือเราต้องเสริมเพราะว่าแร่ธาตุที่เราเลี้ยงจุดเดิมๆเนี่ยหอยเขาก็ใช้ไปแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็ใช้ทุกวันถูกไหมใช้ทุกวันมันก็หมดทุกวันเพราะฉะนั้นเราต้องเสริมให้เขาบ้างนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าใครแบบเลี้ยงในคลองน้ำไหลอันนั้นคือจะเป็นข้อดีเพราะว่ามันก็จะมากับน้ำที่ไหลผ่านมาด้วยอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะอยู่ที่ว่าจะเลือกใช้หรือไม่เลือกใช้แต่ผมในมุมมองผมนะถ้าเราเลี้ยงในลักษณะของอยากทำขายนะเราก็ผลิตจำนวนให้ได้เยอะๆเนี่ยเราก็ควรเสริมให้เขาบ้างนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยอาหารทำให้โตเร็วสองเปลือกเนี่ยมันลดอาการการตายของหอยไม่งั้นเปลือกมันจะผุถ้าเปลือกผุเนี่ยมันจะเป็นรูนะแล้วผมมีภาพจากหอยโข่งใต้นะครับ มันจะเป็นรูใช่ไหมมันก็จะมีพวกปรสิตเข้าไปชอนชัยหรือว่าน้ำถ้าเป็นน้ำเสียเนี่ยมันเข้าไปในตัวหอยได้หอยมันก็จะตายอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะพามาผสมกันเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้คือผมทำปกติเลยนะโดยปกติของผมแล้วเนี่ยจะบอกว่า ผมจะให้ช่วงประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดโมงจะกินดี เพราะหนึ่งเลยผมเป็นคนนอนดึกตื่นสาย บางทีผมนอนจนกว่าจะได้นอนก็เช้าอะไรอย่างเงี้ย ผมนอนปั๊บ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 ตื่นมา สิบโมง สิบเอ็ดโมงผมก็จะมาให้ นะครับ ผมจะให้ช่วงเวลาเนี้ยประมาณไม่เกินบ่ายสอง แต่อันนี้คือบ่ายๆแล้วนะ <laughs> ไม่ว่างไง อ่ะ ผมจะมี นี่เลยนะครับ อุปกรณ์ผมช้อนเล็กกับถ้วยพลาสติกนะ ผมจะใส่ไปประมาณ หนึ่งช้อนเต็มๆ อันเนี้ยช้อนเนี้ยจะบอกว่าผมใส่ได้ประมาณ สามสี่ บ่อเลยนะ หนึ่งช้อนนะครับ การให้อาหารนะเพื่อนๆ ผมจะบอกว่า เราควร ดูพฤติกรรมของหอยเรานะครับ ว่าในแต่ละบ่อเนี่ยเขากินมากน้อยแค่ไหน ผมจะปั้นเป็นก้อนเล็กๆ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมผมถึงมีถาดรองนะเพื่อนๆ ถ้าใครดูคลิปมาเรื่อยๆใช่ไหมจะเห็นว่าผมจะมีจานรองอาหารเป็นแบบเหมือนหอยผู้ดี อ่ะ เมื่อกี้หนึ่งช้อนเต็มๆแล้วใช่ไหม ผมก็จะใส่แร่ธาตุนะครับ ก็คือเนี่ยประมาณปลายช้อนเนาะแบบนี้ ใส่ลงไป แล้วก็คน คนให้มันเข้ากันเลยนะเพื่อนๆ จริงๆผมมองว่าหอยเขาเป็นสัตว์ที่ กินไม่เยอะนะเพื่อนๆ กินไม่เยอะ อัตราอาหารต่อการแลกเนื้อที่ได้มานะ เหมือนคุณมนสิริฟาร์มนะครับ ที่เขาพูดผมว่ามันก็โอเคนะ คือแร่ธาตุเดี๋ยวต้องบอกว่านอกจากที่ผมจะ โรยก้นบ่อแล้วใช่ไหมเพื่อให้หอยเขากินได้ตลอดเวลาแล้วใช่ไหมเราก็จะผสมอาหารด้วยตรงๆนะครับ นี่เลยอีกหนึ่งอย่าง อาหารกุ้งอ่าอะไรได้มาจากพิจิตร ตอนไปเอาหอยแล้วก็พี่เขาให้มา อาหารกุ้งเนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสมในส่วนของ เรื่องอ่าเน้นสร้างสร้างเปลือกอยู่แล้วนะเพื่อนๆผมจะให้ประมาณฝาหนึ่ง ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ คนๆให้เข้ากันก่อน ขันนิดนึงเดี๋ยวใส่อีกนิดนึง ปกติฝาหนึ่งพูนๆวิล่วงอันนึงล่วงอันนึงก็เสียดาย อาหารกุ้งแพงอยู่นะ นี่ ใส่ไป คนได้นิดหน่อยแล้วทีนี้ เราก็ใช้น้ำนี่แหละเพื่อนๆเออแก้วไม่เอามาใช้มือแล้วกันแก้วไม่ได้เอามา เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ <laughs> เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแต่ก็ทำอีกแล้วโอ้โหแล้วตัดใส่มาซะเยอะเลยแต่แต่น่าจะพอดีนะ นี่ แล้วก็คนคนคน บางคน ถ้าสมมุติว่า ช่วงเล็กๆนะเพื่อนๆช่วงเล็กๆอ่ะผมว่านะก็คือสั่งพวก แร่ธาตุนะ แร่ธาตุที่เขาจะมีพิมพ์บอกเลยนะในในของ พิมพ์ไป Google อ่ะเขาจะพิมพ์บอกแล้วว่าแร่ธาตุอาหารเน้นสร้างเปลือก มีผสมนิดนึงเอามาให้ตอนที่หอย เพิ่งเกิดอะครับหอยแรกๆอ่ะเพื่อนๆรุ่นรุ่นแรกๆอ่ะเพราะว่าช่วงนี้สำคัญมาก หนึ่งถึงสอง เดือนน่ะเขาต้องเน้นสร้างเปลือกไม่งั้นเขาจะอ่อนแอนะ ไม่พอ มีติมมาด้วย น้ำมะพร้าวหมดเหรอ ไม่เก็บไปให้เลย ผมผสมอย่างเงี้ยผมมันได้ทั้ง หอยก็กินปลาหางนกยุงผมก็กิน <laughs> ตอนแรก ตอนแรกปลาหางนกยุงใช่ไหมมันก็จะมีอาหารปลานกยุงใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ผมก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เอาไปหยอดในบ่อ เฮ้ยปลาหางนกยุงมากินแบบกินดีอ่ะ กินดีเฉยเลย ลองไปกินตอดก้นก้นบ่ออ่ะ ผมก็เลยรวบยอด อันเดียวเลย อ่ะนี่แหละให้เนืดๆเอาไว้ปั้นเป็นก้อน ช่วงเวลาสำคัญนะครับเราเคยให้เวลาไหนเขาก็จะมาเวลานั้นนะ อันเนี้ยเขามาแล้วอันนี้คือรอยที่ผมให้เพิ่งให้เขาไปเมื่อวานเองนะเพื่อนๆเขาเริ่มมาแล้ว แต่ก่อนหน้าตอนที่ผมทำบ่อแรกๆถ้าใครเคยดูคลิปอะขอบบ่อผมบริเวณขอบบ่อเนี่ยมันจะมีพวกละอองพวกแร่ธาตุใช่ไหมแร่ธาตุแล้วก็ปูนขาวปูนขาวเปลือกหอยนะเต็มเลยนะเพื่อนๆ เขาไม่สนใจอาหารผมเลยนะสองวันแรกอ่ะสองถึงสามวันแรกอ่ะตอนตอนลงหอยอ่ะคือให้อาหารไปอ่ะเขาค่อนข้างกินน้อยพอมาจับจุดสังเกตปุ๊บก็คือตอนเนี้ยขอบบ่อเลยผมให้ดูอ่ะ ผมให้ดู จะบอกว่าขอบบ่อเลี้ยงตอนเนี้ย คือน้องกินแบบ เกลี้ยงเลยอ่ะคือไม่มีเศษไม่มีเศษตะกอนไม่มีอะไรเป็นเพื่อนดูดิ เนี่ย คือใส่ใส่กิ๊บเลยนะเนี่ย น้องกินใสเลยแล้วก็น้องน้องก็มาแทะ ไอ้ที่เป็นรอยๆเนี่ยนี่คือน้องเดินกินแร่ธาตุนะเพื่อนๆ เนี่ยแร่ธาตุกับปูนขาวนะ ปูนขาวเนี่ยผมเมื่อคืนนี้ผมทำน้ำบ่อนี้ผมลอง ด่างทับทิมไปใช่ไหม ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะผ่านไปปุ๊บผมก็เอาปูนขาวเปลือกหอยเมื่อวานเพื่อจับตะกอนพอจับตะกอนเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม เป็นแบบนี้เดี๋ยวพอต่อมาปุ๊บผมก็จะเอาแร่ธาตุสีขาวๆอ่ะมาโรยมันก็จะเป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้ แล้วหอยเขาก็จะกินอย่างที่บอกแหละคือพวกแร่ธาตุอ่ะมันหอยต้องใช้ทุกวันครับใช้ทุกวันกินทุกวันนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะจะเห็นร่องรอยเขากิน หลังจากนั้น พอขอบบ่อมันสะอาดเอี่ยมแบบนี้ไปแล้วใช่ไหม เขาก็เริ่มมาลุมในถาดอาหารที่ผมเตรียมไว้ให้แล้วเริ่มเข้ามาเยอะเมื่อก่อนเข้ามาทีละสองสามตัวสี่ห้าตัวเองนะ มีบางตัวบางตัวเขาก็จะแบบกินผักก็จะเป็นสาย สายวีแกนนะเป็นหอยสายวีแกนกินผักเขาก็จะไปกินผักเลยเขาไม่มันไม่ไม่ไม่ลงมาเลยนะบางตัวก็ก็ต้องแล้วไปแล้วแต่เขาละว่าเขาชอบแบบไหนมาทีนี้ผมก็จะแบบปั้นปั้นปั้นแบบนี้นะ ปั้นปั้นปั้นไป ปั้นเป็นก้อนแล้วก็หย่อน หย่อนไปเลยครับ ปลาหางนกยูงก็กินนะ ผมจะทำเป็นก้อนขนาดนี้เพื่อนๆนะ ก้อนขนาดเนี้ย ผมจะให้ของผมมีร้อยสิบหกตัวใช่ไหมอ่า ห้าก้อน ห้าก้อนแรกๆสองวันแล้วก็ วันครึ่งแล้วก็มาเมื่อวานนี้ก็คือเหลือประมาณวันนิดๆเนี่ยเริ่มเริ่มจะหมดแล้วผมก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เอามาให้อีกหน่อย เพื่อวัด วัดดูอีกรอบนึง พอเราให้ปั้นเป็นก้อนอย่างเงี้ยแต่พอเราหยอดไปปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะละลายเอง อ่ะผมก็จะหยอดไป มันก็จะไปกองรวมกันแต่วันนี้ของเก่ามันยังมีอยู่นะผมมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูก่อน ผมก็จะหยอดไป แค่สี่ก้อนโอเค นะประมาณนี้เห็นไหมนี่ กระบะนี้นะครับเป็นกระบะ หอยโข่งใต้นะเพื่อนๆหอยโข่งใต้ ก็กรณีเดียวกันนะครับอันนี้ผมจะมาปั้นให้อันนี้น้องเขากินเก่ง แต่เขาก็จะเน้นกิน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เน้นกิน ใบผักสดพวกใบตำลึงแล้วก็ ใบผงชูรสหรือว่าใบคะน้าเม็กซิกันนะเขาก็เน้นกินอยู่นะเพื่อนๆตอนแรกบ่อนี้มีออกนะแต่ว่าผมดึงไปใช้ทำ ทำน้ำอยู่ฝั่งนู้นไม่พอ <laughs> สายมันไม่พอผมจะมาโรย ใส่สามก้อน ตอนแรกไม่ เขาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่ว่าพอเขาโตขึ้นก็เห็นเขามีเริ่มลุมมากินนะแต่ว่าอันนี้มันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีบ่ออาหาร แล้วก็ลูกปลาเขากินมันจะมีปลาหางลูกยูงนะเขาก็จะกินด้วยครับเดี๋ยวเขาก็จะลงไปกิน ผมไม่แน่ใจว่ากล้องจบ นะ แต่ปลาหางนกยูงอ่ะโดยปกติแล้วอ่ะเขาจะกิน อาหารบนผิวน้ำใช่ไหมแต่พอผมไม่ได้ให้อาหารเขาอ่ะเหมือนผมลืมให้วันหนึ่งอ่ะผมก็เห็นเขาไปลอยกินอยู่ อ่ะอันนี้ใส่สามก้อน บ่อนี้ก็เป็นบ่อหอยโข่งใต้เหมือนกันนะครับก็คือจะเอามาให้เขาเช่นกันบ่อนี้จะให้สองก้อนบ่อนี้มีอยู่ประมาณหกสิบตัวไอ้เมื่อกี้นี้มีประมาณสี่สิบ สี่สิบตัวผมว่าจะ คอยจับย้ายไปบ่อใหญ่กว่านี้อีกประมาณอีกสิบตัวหรือยี่สิบตัวนะ แต่ว่าเขาซุกๆอยู่ เนี่ยเขาก็ยังมีแบบแอบ นี่ต้องแยกหลายจุดหน่อย อืมอันนี้สองก้อนพอ ไอ้สามก้อนไปสามก้อน ปั๊บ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 บ่อละสามก้อนอ่ะมาตรงนี้ หอยโข่งใต้จะชอบกินผักสดเพื่อนๆเหมือนตระกูลพวกหอยปังหอยเชอรี่อ่ะ โอ้มะม่วงร่วงโถ่เอ้ยตกใจหมดเลย พี่ตกใจหมดเลย อ่ะ วันนี้ยังไม่ได้มาให้อาหารปลาหางนกยูงเลย มุมกล้องมันจะสูงหน่อยนะเพื่อนๆเมื่อคืนนี้เอาหอยตัวใหญ่มาปล่อย ประมาณหกตัว ก็ ไม่รู้ว่าแหล่งเขาไปตรงไหนบ้าง แต่ก็เดี๋ยวจะหย่อนไว้ตรงนี้ เมื่อคืนเห็นตรงนี้ หย่อนไว้สามก้อนแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เมื่อเช้าเห็นอยู่ตรงนี้ โอเคอันนี้สามก้อน อันนี้มีประมาณสิบ สิบ สิบเจ็ดตัวแล้วผมเอาเมื่อคืนเอามาปล่อยอีกสองก้อนนะเพื่อนๆนี่มันมีถาดอาหารอยู่เหลืออยู่นิดๆก็ เอามาปั้นพอตอนแรกมันมีสิบตัวเพื่อนๆอ่ะเอามาเพิ่มอีกก้อนเดียวพออันนี้ลูกตัวเล็ก ส่วนบอลนี้ที่เราเพิ่ง เปลี่ยนน้ำไปหนึ่งครึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็โรยแร่ธาตุ เรา ปลา ปลาสอดปลาสอด ปลาสอดนี่ จ้องอย่างเดียวมันจะกินทั้งวี่ทั้งวันนะปลาสอดอ่ะกินโคตรเก่งเลยอ่ะเอามาปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนสองก้อน เมื่อคืนมาแอบส่องกระถางนี้นะหลังจากที่เก็บไป ตัวใหญ่เก็บตัวใหญ่ไปหกตัวแล้วก็เห็นอีกสองตัวนะเพื่อนๆแต่ว่าผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอามา นี่อ้อยก้อนอยู่ตรงนี้ ผมเคยกินอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ แต่เมื่อคืนนะเห็นอยู่ตรงเนี้ยสองตัว ล้างให้เลย เอ๊ะมันมีปลาหางนกยูงด้วย แอบแอบอยู่เหรอ อ่า หน่อยไปลูก กลิ่นหอมหอม มาแล้วกลิ่นหอมหอม สนับสนุนคลิปโดยน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งแม่ลาตีนะครับ น้ำพริกอร่อยมาก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการให้อาหารหอยขมยักษ์รัตนะแล้วก็ หอยโข่งยักษ์ใต้นะเพื่อนๆหอยโข่งยักษ์ใต้เนี่ยจะบอกว่านอกจากอาหารที่เราปั้นให้แล้วเนี่ยเราจะเสริมด้วยอาหารผักสดเช่นพวกใบตำลึงหรือว่า ใบ คะน้าเม็กซิกันนะแล้วก็ใบกล้วยใบมะละกอแห้งนะครับก็จะเสริมให้เขาพอเขาก็จะกินดีครับเขา เหมือนเหมือนเขากินผักสดเบื่อเขาก็จะแวะมากินอาหารที่เราปั้นให้อะเพื่อนๆในส่วนของ หอยขมยักษ์รัตนะ อันเนี้ยกระบะเนี้ยที่เอามาปล่อยนะผมจับข้อสังเกตได้ก็คือ ไอ้ตัวเนี้ย เสียงดังไม่ได้ <laughs> เมื่อคืนผมแวะมาส่องแค่ส่องไฟอ่ะเขาพลิกตัวฟลิปลงทันทีเลยอ่ะเพื่อนๆผมก็เฮ้ย เฮ้อแบบแสดงว่าเหมือนที่คุณมนพูด แสดงว่าเหมือนที่คุณมนพูดนะครับว่าเขาจะค่อนข้างขี้ตกใจพอสมควรส่วนที่ผ่านๆมากระบะนั้นน่ะที่ผมไปส่องดูตอนคืนตลอดใช่ไหมกลุ่มที่มันโผล่มาคือบางตัวมันก็ไม่ได้กลัวนะผมก็บี้หอยคันไปก็ล้วงมือผ่านตัวเขาไปปกตินี่แหละไม่มีอะไรเขาก็เขาก็มาอยู่ของเขาประจำของเขาตรงนั้นไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าเหมือนชุดเนี้ยผมล้วงมาจากแบบที่มืดๆที่ผมไปควานมานะคือเอามือไปงมงมมาแล้วก็เอามาพอมาปล่อยไว้ตรงเนี้ยผมผมมาถ่ายคลิปพอพูดเสียงเสียงดังปุ๊บน้องเขาทิ้งตัวฟึบลงไปเลยอ่ะคือแบบแล้วก็เดินผ่านมาใช่ไหมแค่ไฟส่องผ่านปุ๊บน้องเขาก็ทิ้งตัวฟึบเลยแสดงว่าน้องเขาก็ขี้ระแวงแล้วนะก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ลูกปลาหางนกยูงโคตรเยอะเพื่อนๆเขาน่าจะท้องแล้วก็ออกลูก มาอีกเพียบเลยอะ เริ่มเต็มบ่อแล้วผมจะไปไว้ไหนน้องเนี่ย มีตัวหางสวยๆก็เยอะนะหลายตัวอยู่